The Contrarian Style Investment เนี่ยมาอยู่กันในหัวข้อว่าในช่วงเวลาที่เฟดทยอยลดดอกเบี้ย คือไม่ต้องถามแล้วล่ะว่าวันพรุ่งนี้เฟดจะลดดอกเบี้ยไหมนะเฟดลดดอกเบี้ยแน่นอน แล้วกองทุนใน sector ไหนน่าสนใจที่สุดนะครับ อันนี้เป็น study จากทีม Investment ทีม Definite ของเรานะครับ โดยทีมคุณหยงเนาะแล้วพอผมมานั่งดูวิเคราะห์แล้วเห็นว่ามันใช่นะครับ ก็เอามาขยายผลกันต่อนะครับ ล่าสุดธนาคารกลางทั่วโลกก็กำลังลดดอกเบี้ย ล่าสุด ECB ก็ลดดอกเบี้ยไปอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ก็ยังมีอีกหลายประเทศเลย เป็นเขาเรียกว่าเป็น Central Bank Week เลยนะครับสำหรับธนาคารกลางทั่วโลกนะครับ โดยตอนนี้ตลาดมองลดดอกเบี้ย 5 ครั้ง ไปจนถึงสิ้นปีนะเส้นสีเหลือง ขณะที่นักวิเคราะห์นะครับมองตลาดลด 3 ครั้งนะ Economist เนี่ยยังมอง 3 ครั้งอยู่เลยสำหรับนักเศรษฐศาสตร์นะครับสำคัญนะครับก็คือเวลาเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทุกคนกลัวกันอยู่กลัวกันมาจนถึงก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อลดดอกเบี้ยมักจะตามมาด้วย hard landing ก็คือเศรษฐกิจติดลบเกิน 2 ไตรมาสแล้วก็ต้องไม่ใช่ลบน้อยๆนะลบแบบเป็นเรื่องเป็นราวเปอร์เซ็นต์2%นะครับแต่ก็มีบางครั้งนะในวงกลมสีเขียว สีน้ำเงิน สีเขียวเนี่ยที่การลดดอกเบี้ยก็เป็น soft landing เกิดขึ้นได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเอาการลดดอกเบี้ยใน 2 ชนิดนะลดดอกเบี้ยและเศรษฐกิจถดถอย ลดดอกเบี้ยและเศรษฐกิจไม่ถดถอย แค่โตช้าลงหน่อย มาดูว่าผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับดูภาพรวมกันก่อนนะภายหลังการลดดอกเบี้ยปกตินะทุกคนตรงนี้น่าสนใจหลังลดดอกเบี้ยปุ๊บปกติเนี่ยตลาดหุ้นจะลงก่อนประมาณ 1-2 สัปดาห์แรก แต่รอบนี้ที่เรามองว่าจะไม่ลงก็เพราะว่ามันลงไปแล้วก่อนลดดอกเบี้ย ช่วงที่มันเกิด Black Monday ถ้าเป็น recession เนี่ยโดยมากนะครับหลังจากเฟดเริ่มลดดอกเบี้ย S&P 500 จะลงไปประมาณ 10%แล้วค่อยๆขึ้นมาผ่านไป 1 ปีเนี่ยบวกประมาณ 2%กว่าๆก็ยังบวกได้นะเพราะว่ายิ่งด้วยนวัตกรรมทางการเงินสมัยนี้นะถ้าเกิด recession จริงคุณจะเจออะไรครับ QE อัดฉีดเงินเข้าระบบลดดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้เขาลดกันเร็วมากนะถ้า recession มาแป๊บเดียวเหลือ 1% ครึ่งเปอร์เซ็นต์มันเกิดขึ้นได้เสมอนะเวลาเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเฟดเนี่ยเปลี่ยน mandate แล้วก็ไปสนใจเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าตัวเรื่องเงินเฟ้อทันทีนะครับแต่ว่าถ้าอยู่บน scenario ที่ Finnomena มองเนี่ยเรามองว่าไม่น่าจะเป็น recession ซึ่งผลตอบแทนประมาณ 1 ปีของ S&P 500 เนี่ยในเคสที่ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18% เลยนะทุกคนแต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะเจาะลึกไปอีกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลดดอกเบี้ยแล้ววันนี้ซื้ออะไรดี คำถามคือคุณเจษครับ ในช่วงที่เฟดเนี่ยเข้าสู่วัฏจักรลดดอกเบี้ยตั้งแต่ปลายปีนี้อย่างน้อยก็ไปถึงปีหน้าทั้งปีเนี่ย sector ไหนกลุ่มไหนกองทุนไหนที่มัน perform ดีๆทีมงานก็ไปเจาะมาให้นะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยในช่วงที่ลดดอกเบี้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะมันมี4ช่วงที่ผมวงดำเอาไว้เนี่ยคือลดดอกเบี้ยแต่ไม่ถดถอยนะเศรษฐกิจไม่ถดถอย sector ที่ผลงานดีเนี่ยก็จะมีการเงิน healthcare แล้วก็ utility นะแต่ถ้าเศรษฐกิจถดถอยเห็นไหมครับผลตอบแทนเนี่ยเป็นลบเลยชัดเจนเลยดังนั้นเนี่ยพอมาเจาะ3กลุ่มนะ ด้วยเวลาจำกัดนะครับ ถ้าอยากจะดูเราเจาะทั้ง 3 กลุ่มเลย รบกวนไปดูเทป Finnomena Live เย็นเมื่อวานนะ คุณหยงอธิบาย คุณแบงค์อธิบายไว้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็น Healthcare Real Estate นะครับ หรือว่ากลุ่ม Utility มีอยู่ 3 ตัวนะครับ แต่ว่าพอผมไปนั่งเจาะดูเนี่ย ผมเห็น Utility เป็นอะไรที่น่าสนใจ sector อื่นเนี่ยเขาทำ all time high new high กันไป เยอะแล้วตั้งแต่ต้นปี แต่ Utility เนี่ยเพิ่งวัน 2 วันนี้เอง เส้นสีส้มเนี่ยคือ Sector Utility เนี่ย S&P เส้นสีม่วงเนี่ยคือเป็น global infrastructure ซึ่งจะเห็นว่ามันผูกพันใกล้เคียงกันมากเนี่ย มันเพิ่งจะ all time high นะครับ ก็คือมัน laggard แล้วกัน มันขึ้นน้อยอะเมื่อเทียบกับ sector อื่นๆนะ ดูง่ายๆนะ ประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาบวกไปประมาณ 10%นะมันยังไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเห็นถึงกองทุนที่KKP G Infra EQ อันนี้เป็นกองที่ทางทีม Finnomena นะคุณหยงนะครับ pick จริงๆ มีอยู่ในโมเดล portfolio อยู่สักพักหนึ่งแล้ว ก็คือกองของ Lazard นะครับ Global Listed Infrastructure เนี่ยที่เน้นลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้ารถไฟนะคือเขาพยายามจะหาอะไรที่รายได้เนี่ยมันมีความแบบมั่นคงสม่ำเสมอยิวเนี่ยประมาณสัก 3% 4%เท่านั้นเองนะครับสำหรับกองทุนนี้แต่ว่ามักจะได้ผลงานที่ดีในช่วงที่ดอกเบี้ยลง กอง Lazard เนี่ยเขาก็จะเป็นกองที่เก่งเรื่อง infrastructure อยู่แล้วนะจะดูผลงานในอดีตที่ผ่านมา 10 ปีเห็นไหมครับว่าถ้าดูเป็น calendar year เนี่ย drawdown ของเขาคือต่ำสุดคือปีโควิดนะครับลบไป 2%แต่ปีอื่นๆก็บวกนะครับบวกแล้วก็ไม่ได้บวกเยอะมากจะเห็นว่ากองทุนลักษณะเนี้ยมันก็ผลงานดีสม่ำเสมอมันเหมาะลงทุนระยะยาวมีในพอร์ตแต่ว่าถ้าจะหวังแบบว่า มีความแบบโอกาส upside รวดเร็วได้เหมือนกองทุนสไตล์ AI เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้แบบนั้น ถ้าถือสะสมไปอย่างยาวๆก็น่าสนใจนะครับก็ผลการดำเนินงานในกองไทยอย่าลืมนะมันจะมีกองเนี้ยมันไม่มีกองแบบที่ไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเพราะฉะนั้น พอมันจะมีต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเน็ตได้มาน้อยกว่ากองทุนแม่เล็กน้อยนะครับก็จุดแข็งก็คือ maximum drawdown ก็คือคุมความเสี่ยงขาลงได้ดีมากสำหรับกองทุนนี้ก็แน่ละเพราะว่าเขาไปลงในโครงสร้างพื้นฐานแบบที่เติบโตไม่ได้เยอะแต่ว่ารายได้แบบได้แน่ๆไฟฟ้าประปานะครับแบบนั้นนะครับก็ นั้นเป็นมุมมองของ House View ของ Finnomena แล้ว Contrarian เนี่ยขออนุญาตหยิบมา call ด้วยเพราะเห็นว่า อาจจะไม่ได้ upside เยอะวิ่งเร็ววิ่งแรงแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่สม่ำเสมอแล้วก็ราคามันยัง laggard ไม่ได้ขึ้นไปมากจากสถิติในช่วงเวลาที่ผ่านมาเวลาเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับกองทุนประเภท Utility คือหนึ่งใน sector ที่ผลงานดีสุดจึงแนะนำซื้อ KKPG Infra EQ H นะครับ ของลงทุนใน Lazard Global Listed Infrastructure Equity นะช่วงหลังๆไม่ค่อยได้มี call เลยนะครับนานๆจะหาเจอทีหนึ่งก็เมื่อเช้าเนี่ยนั่งตัดสินใจตั้งแต่ 6 โมงเช้าว่าจะเอาไม่เอานะครับกับการเอาเข้า FundTalk Contrarian Call สุดท้ายนะครับก็แนะนำเอาเข้า Contrarian Call นะครับเป็น New ตัวล่าสุดนะครับก็คือ KKP G Infra EQ H นะครับมากับ ABG Fix นะที่เราคาดว่าเงินบาทจะเริ่มใกล้เวลาพลิกกลับมาอ่อนค่าแล้วก็เป็นนิว2ตัวล่าสุดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็
ครับ
ไปต่อกัน FundTalk Contrarian Call นะครับก็ B Innotech ตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาบวกแล้ว Megatrend AI ก็ปรับฟื้นขึ้นมาเยอะแล้วนะครับก็ไปรอลุ้นผลกันนะครับหลังการประชุมเฟดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับขณะที่ FundTalk Contrarian Port เนี่ยยังให้น้ำหนักอเมริกา 40% นะครับผลการดำเนินงานอยู่ประมาณ 4% กว่าๆนะครับณวันที่12กันยายนนะครับทั้งหมดก็เป็น มุมมองนะครับ FundTalk The Contrarian ที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน